สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะที่ติดตามวันนี้แอดจะพาเพื่อนๆมาทำเมนู อีกเมนูหนึ่งนะคะที่เป็นเมนูที่แอดไม่เคยทำมาก่อนนะคะนั่นก็คือ ส้มผักก่ามนะคะ วันนี้แอดไปได้ดอกผักก่ามมานะคะภาษา อีสานนะคะเขาเรียกว่าดอกผักก่ามแต่ บางภาคเขาอาจจะเรียกว่าผักกุ่มนะคะ พอเราเด็ดมานะคะเรา ก็จะมาเอาก้านเขาออกนะคะให้มีแต่ใบแล้วก็ก้านเล็กๆนะคะให้เด็ดออกแบบนี้นะคะทุกคน ก็ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยเห็นแล้วนะคะแอดก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะคะเพิ่งเคยลองทำแล้วก็ไม่เคยทานมาก่อนนะคะ สำหรับส้มผักก่ามนะคะ แต่ว่าปู่ย่าตายายนะคะหรือคนเก่าคนแก่เขาก็นิยม คั้นแล้วก็รับประทานนะคะ เขาบอกว่ากินกับป่นกับแจ่ว อร่อยมากนะคะ บางคนก็บอกว่านำไปลวกจิ้มน้ำพริกหรือว่าบางคนก็บอกว่านำไปผัดกับน้ำมันหอยนะคะ แต่แอดก็ยังไม่เคยลองชิมนะคะว่า เป็นยังไงนะคะพอ เราเด็ดใบเด็ดดอกเด็ดอะไรเสร็จเรียบร้อยนะคะเราก็นำมาคั้นนะคะทีนี้เราล้างน้ำล้างอะไรเสร็จนะคะ ทีนี้เราก็จะใส่เกลือเข้าไปแล้วก็คั้นแล้วก็ ใส่น้ำลงไปนะคะ กว่าเราจะได้เป็นส้มผักก่ามนะคะเป็นส้มผักดองนะคะก็ใช้เวลาหลายวันนะคะกว่าจะได้เพราะว่าเราต้อง ดองให้ความฉุนความ กลิ่นของดอกเขาออกนะคะก็ความขมนะคะ บางคนคิดว่าดอกสวยๆจะไม่ขมนะคะแต่ว่า ขมมากนะคะ กลิ่นเขาก็จะฉุนจะแรงมากอันนี้ก็ได้คืนหนึ่งแล้วนะคะคืนหนึ่งแล้วเราจะมาเปลี่ยนน้ำนะคะ พอเราดองเกลือนะคะครบ1คืนแล้ว พอครบเราก็จะทำการเปลี่ยนน้ำนะคะแล้วก็ดองเกลือใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ เราก็จะ นำนะคะเขามาล้างออกนะคะ ก็ กะละมังหนึ่งก็ทำเสร็จก็ยุบนะคะเขาก็จะยุบตัวลงนะคะก็จะเหลือไม่มากนะคะ อันนี้ก็ยังถือว่า เขายังไม่ยุบเท่าไหร่นะคะ แล้วทีนี้เราก็จะทำการล้างนะคะอีกครั้งหนึ่ง ล้างสัก 2-3 น้ำก็ได้นะคะเพื่อให้ความฉุนความ กลิ่นของเขานะคะแล้วก็ความขมของเขาให้ออกนะคะ นี่แหละค่ะ จาก1กะละมังนะคะก็จะยุบตัวลงเหลือประมาณแค่นี้นะคะ แล้วก็ล้างดีๆเลยนะคะแล้วก็เอาขึ้น มา อีกรอบหนึ่งนะคะเพื่อที่จะทำการ หมักเกลือแล้วทีนี้นะคะ แล้วก็ใช้ตะแกรงใช้อะไรกรองแบบนี้นะคะ ก็ล้างให้ดีๆเลยนะคะ นี่นะคะ บางคนเขาก็ดองแบบดองเสร็จครบวันนะคะ เขาก็ใส่กระปุกใส่ไหไว้นะคะ อันนี้เราก็ใส่เกลืออีกนะคะ รอบหนึ่ง ใส่เกลือทุกครั้งที่เราดองนะคะ เกลือก็ประมาณ4ช้อนนะคะ เท่านี้ แล้วก็นำน้ำลงไปนะคะ ทีนี้ เราก็จะดองไว้แบบนี้เลยนะคะ อีก1คืนนะคะ แล้วก็ปิดฝาหาอะไรมาปิดนะคะ ก็เป็นอันเสร็จนะคะ สำหรับคืนที่2 ก็มาเปิดดูนะคะ ก็ได้ประมาณนี้นะคะ พอหลังจากได้เสร็จคืนที่2แล้วนะคะ เราก็จะทำการดองแบบใส่น้ำซาวข้าวแล้วนะทีนี้นะคะ เขาก็กำลังเริ่มจะได้ที่แล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็ทำการต้มข้าวนะคะ ให้ต้มข้าวสวยนะคะ ให้ได้เป็นน้ำซาวข้าวนะคะ บางคนอาจจะทำจากน้ำซาวข้าวเลยก็ได้นะคะ พอดีว่าแอดไม่ได้นึ่งข้าวเหนียวนะคะ ก็เลยจะทำการต้มข้าวนะคะ เพื่อเป็นน้ำดองนะคะ อันนี้ก็มาทำการล้างออกคั้นออกนะคะ แบบนี้เลยนะคะ คั้นให้น้ำเขาออกนะคะ ความขมความฉุนของเขานะคะ แอดมองว่าความกลิ่นของเขาจะคล้ายๆกับผักเสี้ยนนะคะ ถ้าใครเคยกินผักเสี้ยนดองเนี่ยจะรู้นะคะ ว่ากลิ่นผักเสี้ยนดองจะมีกลิ่นเหม็นกลิ่นฉุนมากนะคะ แล้วก็มีความขมนิดนึงนะคะ แต่ผักกาดมันจะขมกว่าอีกนะคะ ดังนั้นเราจึงคั้นเขาออกดีๆเลยนะคะ นี่แหละค่ะ เราก็จะคั้นเขาแบบนี้เลยนะคะ เราก็ล้างอีกรอบเหมือนกันนะคะ พอหลังจากนี้แล้วเราถึงจะทำการปรุงน้ำดองนะคะ การทำส้มผักดองของเราก็ไม่ใช่ง่ายนะคะ ก็เป็นอะไรที่ยุ่งยากเหมือนกันนะคะ นี่แหละค่ะ พอเราล้างเราก็นำมาให้สะเด็ดน้ำแบบนี้เลยนะคะ หลังจากนั้นเราจะมาปรุงน้ำดองกันนะคะ น้ำดองเราก็น้ำข้าวนะคะ ข้าวสวยที่เรานำไปต้มตะกี้นะคะ พอน้ำเริ่มเย็นนะคะ ก็สามารถเพิ่มน้ำเพิ่มอะไรได้นะคะ แล้วก็มาปรุงด้วยเกลือนะคะ นำเกลือลงไปนะคะ เกลือแล้วก็ชิมรสก็ได้นะคะ สัก 3-4 ช้อนนะคะ ก็อย่าให้เค็มมากจนเกินไปนะคะ แล้วก็ตัดด้วยน้ำตาลนะคะ ประมาณ2ช้อนนะคะ ไม่ต้องพูนมากนะคะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะคะ ก็จะเป็นผงชูรสนะคะ ผงชูรสก็ประมาณ1ช้อนนะคะ เพื่อที่จะเราดองมาแล้วเขาจะอร่อยนะคะ นี่แหละค่ะ ก็มีแค่นี้แล้วก็คนส่วนผสมทุกอย่างนะคะ ให้ละลายดี หลังจากนั้นเราก็นำผักกาดนะคะ ที่เราล้างทำความสะอาดเสร็จนะคะ ลงไปเพื่อที่จะทำการดองนะคะ ในน้ำข้าวนะคะ บางคนเขาก็ดองใส่น้ำซาวข้าวกับน้ำมะพร้าวนะคะ ก็ได้เขาจะทำให้อร่อยมีรสชาติที่อร่อยนะคะ นี่แหละค่ะ ผักกาดดองของเรา ยังกินไม่ได้นะคะ ก็เอาไว้สักประมาณ 2-3 วันนะคะ ถึงจะกินได้ เราก็จะคนนะคะ ให้ผักเข้ากับน้ำดองนะคะ ก็ได้ เหลือแค่หม้อหนึ่งนะคะ หม้อไม่ใหญ่เท่าไหร่ นี่แหละค่ะ หลังจากนั้นแล้วก็ ปล่อยไว้ปิดฝานะคะ สัก 2 คืนก็ได้ หรือ 3 คืนก็ได้ จนกว่าจะเปรี้ยว มีความเปรี้ยวนะคะ แต่จริงๆแล้วเราสามารถดองใส่กระปุกไว้กินได้นานๆนะคะ สำหรับส้มผักก่ามนะคะ ก็จะไม่ค่อยเหมือนกับส้มผักทั่วไปเท่าไหร่นะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ได้ 1 คืนนะคะ มาเปิดดูก็ประมาณนี้นะคะ ใช้ช้อนตักขึ้นดู แอดชิมดูแล้วก็ยังมีความขมความไอ้นี่อยู่นะคะ เราก็ดองทิ้งไว้อีกนะคะ ให้เขามี ความเปรี้ยวนะคะ กินกับ ป่นปลา กินกับ แจ่วจะอร่อยนะคะ ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับส้มผักก่ามของเราวันนี้ ก็เป็นคลิปที่ยาวนิดนึงแล้วก็ทำยากนะคะทุกคน ก็ 1 ปีมีครั้งหนึ่งนะคะ ที่เขาจะออกดอกให้เราได้รับประทานแบบนี้สำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็ขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ